สติ หมายถึงการรู้ตัว คือรู้ ไอ้ตัวรู้ ถ้ายังมีตัวรู้อยู่ก็คือมีสติ เพราะไอ้ตัวรู้นี่มันจะอยู่ได้อย่างไร ไอ้ตัวรู้นี่อยู่ได้โดยการกำหนด คือการกำหนดเฉพาะลมหายใจ โดยธรรมดาก็ลมหายใจที่ควรกำหนดคือลมที่สบาย ถ้าเราจิตจดจ่ออยู่ที่ลมสบายเนี่ยคือตัวกำหนด การกำหนดนี่แหละมันเป็นตัวคุมสติไว้ ให้มันมีตัวรู้อยู่ แล้วเครื่องมือที่จะคุมสติอยู่ก็คือ การควบคุมไม่ให้เกิดความฟุ้งซ่านนั่นเองถ้าไม่มีสติอยู่แล้ว ไอ้ตัวฟุ้งซ่านนี่มันจะมารบกวน เพราะฉะนั้น นอกจากตัวกำหนดในเรื่องลมสบายเนี่ยกำหนด จ้องอยู่ในลมสบาย และไอ้ตัวความสบายเนี่ย มันจะตัดไอ้ความฟุ้งซ่านออกไป เมื่อทุกคนชอบสบาย พอมีความสบายมากขึ้น ไอ้ตัวรู้นี่มันก็กำกับอยู่กับตัวสบายเพราะถ้าไม่มีสติไอ้ตัวสบายมันก็ไม่เกิด มันก็ไม่รู้ว่าสบายหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสบายนี่เองเป็นตัวคุมให้มีสติ ทำไมถึงต้องมีสติก็เพราะเราชอบสบายเมื่อเราชอบสบาย ไอ้ตัวสติมันก็อยู่ในสิ่งที่เราชอบ
ปฏิบัติมา4 ปี แล้วก็ ทั้งยืนทั้งนั่งหลวงพ่อสอบอารมณ์หมด เข้าภาระสมาบัติได้ ทีนี้ก็ หลวงพ่อมาประจำอยู่ที่วัด อัมพวันฉันก็มานี่มาอยู่นี่แต่ไม่ได้มาอยู่ วัดนะไม่ได้อยู่ในวัด ได้แต่ว่าอยู่บ้าน เราทำนา ไม่ใช่คน ดีคนเดแล้วหรอก ทำชาวนา กลางวันก็ทำนากลางคืนทำกรรมฐาน พูดนี้ถูกไหม เล่าอย่างนี้ถูกไหม ทำปฏิบัติกลางคืน พอหลวงพ่อสั่งวันมาวันพระทีหนึ่ง ถ้าอยู่วัดพรหมมาวันอาทิตย์ พอลูกสาวเขาไปโรงเรียนกันหมด ก็ปฏิบัติมาอย่างนั้นแหละ ตลอดมากระทั่ง จนกระทั่งอายุ26 ถึงได้มาประจำอยู่นี่ แต่ใครมาฉันสอนทุกคนหลวงพ่อไม่อยู่ฉันก็สอนให้ สอนเดินสอนนั่งให้ ไม่ได้รังเกียจเลย หลวงพ่อมาก็จะ มาแต่อธิบาย เท่านั้นทำมานะ
ปัจจุบันคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ แล้ว ผลที่ได้จากกรรมฐานนี้ได้อะไรบ้างครับ
ก็รู้สิรู้ได้ที่หลวงพ่อบอกนี่ ได้สอบอารมณ์ได้ทั้งนั้น สอบอารมณ์หลวงพ่อถึง7 วันนี่หลวงพ่อต้องเลื่อนขั้นให้ทุกครั้งเลย พอชั่ววันพระหนึ่งหลวงพ่อต้องเลื่อนขั้นให้ทุกที นั่งไม่ใช่วันชั่วโมง2 ชั่วโมง นั่งทีละ10 ชั่วโมงก็นั่งได้20ก็ได้26 27นี่มาตลอดเลย24 ชั่วโมงนี่ หลวงพ่อให้นั่งแล้วนั่งได้ทุกที จนกระทั่ง30 ชั่วโมง
จิตใจสงบแล้วก็ พอเรานั่นเราก็เริ่มใส เห็นใครเขาอยากจะชวนให้เข้ามาปฏิบัติ ว่าเราได้ผลดี มีปัญหาอะไรต่างๆนี้ก็แก้ได้ เราสามารถจะแก้ได้ โดยที่ถ้าเราคิดไม่ได้เนี่ยเรากำหนดจิตนะคะ <coughs> กว่าจะสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะเป็นภาพ เป็นมโนภาพออกมาว่า จะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ บางครั้งก็ เห็นเป็นภาพแต่บางครั้งก็นึกขึ้นมาได้เอง อันนี้ได้ประโยชน์กับตัวเรามากทีเดียวค่ะ เรามีทุกข์มีร้อนอะไร เราก็สามารถแก้ได้ ทุกครั้ง <coughs> จิตใจเราก็เย็นขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ก่อนเราไม่ปฏิบัติเนี่ย เราอยากก็ใครเข้าไปหามาดูเราก็อยากไปด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย อยากไปก็เพื่อจะรู้ เพราะว่าตัวเราทำไมจะได้ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่พอเราเริ่มปฏิบัติแล้วนี่ พวกนี้ไม่ต้องไปหาเลย เราจะรู้ได้ว่าพวกหมอดูต่างๆเนี่ยเขาก็ดูไปตามตำรา อันนี้เราดูตัวเราเองเนี่ยเรารู้ชัดแน่นอนเลย
มีแต่คนหลายคนถามว่าแม่ชีนี่มาจากสิงคโปร์นะมาจากต่างประเทศทำไมปฏิบัติที่นี่แล้วก็สอนคนไทยได้ค่ะ ว่าเวลามาครั้งแรกนี่นะแม่ชีจะพูดภาษาไทยไม่ได้ แต่คือก็หลวงพ่อมีแท็กติกสอน แล้วฝึกไปเรื่อยแล้วคือสมาธิอย่างเดียวถ้าเราสมาธิดีมันจะจำ ง่ายจำแม่นด้วยค่ะแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วการฝึกปฏิบัตินี่นะเราตัวเข้าใจว่าไม่ใช่เกี่ยวภาษาอะไรก็ตามสอนได้คือวิปัสสนานี่คือกำหนดจิตคือเรา นะหนึ่งเราต้องมีศรัทธาก่อน สองต้องสนใจ สามต้องตั้งใจให้ทำให้ได้ ค่ะ